ในพื้นที่ การแจ้งเตือนนี้อ้างอิงถึงกิจกรรมขบวนพาเหรดการแข่งขันกีฬาสีของตาดีกาแห่งหนึ่งในอำเภอจะแนะของนราธิวาสนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเดินพาเหรดกันแบบนี้นะ ตาดีกามีความหมายทางการว่าศูนย์การศึกษาประจำมัสยิด มันก็คือโรงเรียนปฐมวัยอะค่ะ สอนทั้งหนังสือให้กับเด็กๆ สอนจริยธรรม แล้วก็การปฏิบัติตามหลักศาสนา อย่างเช่นการละหมาดต้องทำยังไงแบบนี้นะคะ กิจกรรมที่ถูกจับตาเป็นกิจกรรมขบวนพาเหรดกีฬาสีของตาดีกาแห่งหนึ่งใช่ไหม จัดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม แล้วเขาก็โพสต์ภาพในเพจ Facebook ก็คือโพสต์กันปกติอ่ะคือสาธารณะอะนะคะ รายงานของฝ่ายความมั่นคง ระบุว่าไปเจอภาพถ่ายเด็กชู1นิ้ว 1 นิ้วเนี่ยแหละ
เนี่ยนะภาพนี้นะ
เนี่ย1นิ้วนิ้วชี้เนี่ยแหละค่ะกำลังเป็นที่นิยมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะในรายงานเขียนแบบนี้นะคะ แล้วฝ่ายความมั่นคงก็ตีความว่าสัญลักษณ์ชู1นิ้วแปลว่าปาตานีหนึ่งเดียว